สองหนึ่งอ่ะ เป็นไงคะวันนี้กับการที่เราจะได้ดูตอนแรก
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
เป็นไงบ้างคะจะได้ดูตอนแรก
อ่า
อ๋อก็เอออย่างแรกก็ตื่นเต้นครับผม
ใช่ครับผมดีใจที่แบบอ่าสิ้นสุดการรอคอยสักทีเนาะก็หลายปีแล้วเนาะที่แบบบอกบอกไว้ที่สัมภาษณ์ไว้แบบเออรอเชือกป่านรอเชือกป่านเนาะแต่วันนี้ก็ได้ดูแล้วครับผม
ครับ
เราใช้ระยะเวลาการถ่ายทำมาพอสมควร
ครับ
อุปสรรคก็เยอะเป็นยังไงบ้าง
ที่จริงระยะเวลาการถ่ายทำมันไม่ได้นานหรอกครับผมแต่ด้วยความอุปสรรคหลายอย่างที่มันไม่สามารถเปิดกล้องได้เออไม่สามารถเปิดกล้องได้เนาะจนแบบอันเนี้ยเพิ่งเพิ่งแบบหมดโควิดไปก็เลยแบบใช้เวลาการถ่ายทำจริงๆคือ
ใช่ครับ ควบคุมได้ สามเดือน
สามเดือนนิดๆใช่ผมไม่ได้นานขนาดนั้น
ครับผม ใช่ก็นั่นแหละฮะครับ
ความน่ารักของเชือกป่านที่แฟนๆจะได้เห็นของคู่ของเรา มีอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ถ้าใครเคยอ่านนิยายเชือกป่านมาก่อนหรือดูด้ายแดงที่เห็นวินทีมมาก็จะพอรู้ว่าเป็นยังไงบ้างก็คือด้วยความที่นิยายมันมีความน่ารักแล้วก็ความเป็นมาที่แบบว่ามันกลมกล่อมอยู่แล้วพอมาอยู่ใน
อ่าใช่
part เราเราก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ให้น่ารักที่สุดครับผมให้คนดูดูแล้วแบบว่าโอเคเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะครับผม
ใช่
เปิดฉากมาวันนี้
ครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรเป็นฉากแรก
คือต้องบอกก่อนว่า อี พี แรกมันจะเป็นส่วนเล่าเรื่องนะครับผมเป็นส่วนของแนะนำตัวละครด้วยใช่แบบอ่าของเราอาจจะมีคนรู้จักอยู่แล้วแต่ของแบบตัวละครใหม่ๆก็จะมีเพิ่มมาด้วยใช่ไหมครับผมแล้วก็รวมถึงจะเล่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ part ของด้ายแดงด้วยที่แบบอ่าบางคนอาจจะงงว่ามาตัวละครนี้มายังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็จะเป็นตัว
ครับ ใช่
part เล่าเรื่องด้วยใช่ครับผม
ครับผม
แล้วอย่าง part การว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างคะที่แฟนๆจะได้เจอ
อืม ก็จริงๆก็ด้วยความที่เนื้อเรื่องส่วนใหญ่มันเป็นเกี่ยวกับนักว่ายน้ำอยู่แล้วเนาะมันก็ต้องมีพอสมควร
อืม
เนาะแล้วก็มีการไปเรียนว่ายน้ำเพิ่มแล้วก็เอ่อมีการฟิตหุ่น
อ่า
<laughs> ฟิตหุ่นเพิ่มมากขึ้น ก็พยายามทำให้ดูเป็นนักว่ายน้ำมากที่สุดครับ
ใช่
แล้วแบบแฟนๆจะได้เห็นแบบเต็มอิ่มเหมือนเดิม
เต็มอิ่มเหมือนเดิมครับ
หมายถึงเหมือนหุ่นเราอะ
โอ้เต็มพุงนี่แหละครับ
อ๋อที่จริงมันก็เป็น <laughs> ทรงนักว่ายน้ำเนี่ยแหละครับผมใช่ก็
ทรงนั้นทรงทรง
เหมือนเหมือนเหมือนทรงครับ
ชอบชอบสับมากเลยทรงทรง
ทรงนักว่ายน้ำอะไร
ทรงโจรเนี่ย โอเค
ก็ก็มีไปเรียนว่ายน้ำเนี่ยแหละครับผมให้แบบดูเหมือนที่สุด
อะแล้วอย่างเรื่องตอนปีเห็นว่าของพี่หุ่นมีเรื่องปัญหาสุขภาพมีการแบบลงว่ายน้ำอะไรต่างๆด้วย
อืมใช่ครับ
อ่าใช่ครับผมก็จะเป็นซีนที่ตอนนั้นเราลงน้ำไปซ้อมไปเรียนว่ายน้ำเนี่ยแหละครับผมแล้วแบบแก้วหูทะลุแล้วเราเพิ่งรู้หลังจากที่วันที่เราถ่ายเสร็จเนาะเพราะแบบเราปวดหู
อืม
ก็เลยไปหาหมอเออก็เพิ่งรู้ว่าแบบแก้วหูทะลุหมอก็เลยสั่งห้ามแบบ ห้ามลงน้ำนะเพราะไม่งั้นแก้วเยื่อแก้วหูมันจะไม่สมานกันอะไรอย่างเงี้ย
โดนน้ำ สมานฉันท์
ใช่อ่ะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้พอพี่บุญเขาแบบมีอาการแล้วเราแบบระวังตัวเองขึ้นบ้างไหมคะเปรม
ครับ เอ่อคือจะพูดว่าไงดีคือพี่บุญเขาเคยเป็นมาก่อนครั้งหนึ่งแล้วโอกาสที่แบบว่ามันจะทะลุมันมันง่ายกว่าคนปกติ
อ่าอ่าใช่ มันมีใช่
ใช่ครับผมส่วนตัวผมผมก็ว่ายปกติฮะก็
อืม
คือถ้าเขาพูดไง มันโอกาสเกิดขึ้นมันยากมากถ้าสมมติว่าไม่ไม่ไม่เคยแบบว่าแก้วหูทะลุมาก่อนครับผม
ยากยาก ใช่
ช่วยดูแลพี่บุญบ้างไหม
มีเขาถามนะครับผมว่าเป็นไงบ้างแบบถามเรื่อยๆแบบตอนไปแบบ
ใช่ครับ ใช่
consult หมออะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยรักษาไง
ผมตื่นมาผมเห็นใน Twitter แก้วหูโอ้โห แก้วหูทะลุเลยเหรอ
อืม
โอ้โหตายแล้วเพราะมันมันค่อนข้างที่เป็นเรื่องใหญ่ระดับหนึ่งเลยแก้วหูเนาะใช่
อ่ะอย่างของพี่บุญเนี่ยมีแบบอะไรให้แบบน่าตื่นเต้นตกใจหลายอย่างเหมือนกันล่าสุดก็อ่าเรื่องยางรถ
ครับ อ๋อที่จริงหลังจากบุญก็เห็นมีน้องๆนักแสดงหลายคนที่ ยางระเบิดไปเหมือนกันก็งงเหมือนกันระเบิดช่วงเดียวกันเลย
อืม
คือส่วนตัวเราก็ก็เอารถเข้าศูนย์บ่อยเนาะแต่แบบด้วยความที่มีคนเตือนแล้วแหละมีช่างเตือนเราแล้วเออยางแปลกๆนะอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่วันนั้นมันมีซีนที่เราต้องเอารถเข้าเข้าฉากด้วยแล้วก็เป็นแบบ วันนั้นเรามีถ่ายด้วยเราก็เลยเออรอเสร็จก่อนค่อยแบบไปไปซ่อมอะไรเงี้ยไปเปลี่ยนแต่พอดีมันเกิดเหตุขึ้นมาก่อนก็ดีที่ปลอดภัยมาได้ครับ
ครับ อือฮึ ครับ อืม
แต่ตอนนั้นเราขับรถคนเดียวปะ
อ่าใช่ใช่ครับผมไม่ตอนนั้นไปไปกับน้องครับผมไปกับน้องยอดอีกคนเพราะวันนั้นหลังจากที่เสร็จจากอ่าถ่ายเชือกป่านก็คือขับรถกลับพร้อมกัน
ครับ
ดีดีที่แบบมีมียอดอยู่ด้วยเพราะ
แล้วแบบเราอัปเดตอะไรบอกในกลุ่มหรือว่าอะไรยังไงให้แบบน้องๆรู้บ้างไหมคะ
ก็ที่จริงก็บอกบอกนั่นแหละครับผมเพราะหลังหลังจากที่เราแป๊บเดียวก็ น้องที่กองเนี่ยก็ทักมาถามว่าเออเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ครับผมที่จริงก็มันก็อาจจะไม่ใช่ไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นใช่ครับผมมันก็ยางระเบิดทั่วไป
เหมือนเหมือนแบบพี่บุญค่อนข้างที่จะแบบอุบิเหตุอะไรต่างๆค่อนข้างแบบมาเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่ครับผมถ้าถ้าเรื่องรถก็หลายหลายรอบเหมือนกันแต่ส่วนส่วนใหญ่คือเขาจะเป็นคนมาชนบุญฮะบุญจะไม่ค่อยไปทำอะไรใครเท่าไหร่ใช่รถบุญก็อยู่เฉยๆเนี่ยแหละฮะ
อ่าอ่าแล้วอย่างเปรมแบบมีแบบทักไปหาไปเตือนแบบไปห่วงอะไรพี่บุญมาก
แล้วผมก็เห็นก็เห็นเขาปลอดภัยก็โอ
เรา
อืม
เคครับ
อ่า
ใช่แล้วก็แบบเพราะว่าเราเห็นจากที่เหตุการณ์มันจบไปทุกอย่างแล้ว
ใช่
เพราะตอนนั้นผมออกกองอยู่ผมผมแบบว่าเสร็จก็สี่ทุ่มพี่บุญเสร็จกี่โมงนะ
เหนื่อยเหมือนกัน อืม ตอนนั้นสามสองทุ่มกว่าๆสองทุ่มครึ่งกะว่าวันนั้นได้อู้กลับบ้านไวแน่นอน
ใช่เสร็จก่อนผม เหลือผมแค่คนเดียว
เสร็จสรรพกว่าจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเที่ยงคืนได้กลับบ้าน
ตอนนั้น ใช่ครับ
ก็คือช้ากว่าคนออกกองอีก
ใช่
อ่ะสุดท้ายเลยครับให้ฝากถึงซีรีส์ที่แฟนจะกำลังจะได้ชมกันหน่อย
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องเชือกป่านด้วยนะครับผม บี Between Us The Series นะครับผมก็รอคอยกันมานานเนาะก็จะ on air อี พี นี้ อี พี หนึ่ง เป็น อี พี แรกวันที่หกพฤศจิกายนนะครับผมก็
ใช่ครับ ครับผม
on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีแล้วก็ดูย้อนหลัง uncut ได้ที่
ไอซีอีครับผมเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ